เรื่องหนึ่งที่สำคัญของคนเป็นหัวหน้างานที่จะช่วยขับเคลื่อนผลงานของพนักงานเนี่ย คือ แนวคิดอันหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่า หลายท่านจะคุ้นเคยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ คำว่า CFR หรือแนวคิด CFR เนี่ย CFR มันย่อมาจาก คำว่า communication คือตัว C นะฮะ feedback คือ F แล้วก็ recognition คือตัว R นะครับ ผมอยากจะหยิบมาขยายความสักนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ของคนที่เป็นหัวหน้างานที่คงจะต้องรู้ จะต้องฝึก แล้วก็ นำมา ทำให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อน communication ผมแปลว่าการสื่อสารผลงาน มันหมายถึงการที่หัวหน้างานและลูกน้องเนี่ย จะต้องคุยกัน จะต้องมีการนัดหมายมาพูดคุยกันเรื่องความคืบหน้าของผลงาน จะมีการนัดหมายเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจน เช่น สัปดาห์ละครั้ง 2 สัปดาห์ครั้งคือ bi-weekly หรือว่า monthly คือเดือนละครั้งก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำเพิ่มเติม ในการพูดคุยกันเรื่องความคืบหน้าหรือว่า progression ของงานเนี่ยก็คือ การสรุปบทเรียนที่ได้รับ บทเรียนที่ได้รับจากการที่ อาจจะทำงานล่าช้ากว่าที่กำหนด หรือเกิดจากปัญหาอุปสรรคข้อติดขัดใดๆก็ตามนะครับ บทเรียนที่ได้รับเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้พนักงานเกิดการเรียนรู้ในเรื่องการทำงานของตัวเองนะฮะ และในการสื่อสารผลงานเนี่ยก็จะใช้ทักษะในการสื่อสารที่สำคัญมากเลยก็เช่นทักษะการพูด ทักษะการฟังเชิงลึก ทักษะการโค้ชหรือการตั้งคำถามชวนคิดสำหรับ ให้พนักงานเนี่ยได้เกิดมุมมอง เกิดไอเดีย ที่สามารถนำไปต่อยอดได้และแน่นอนครับมันเป็นการสร้างการยอมรับ ในตัว ความคิดหรือว่าเทคนิควิธีการอะไรต่างๆของพนักงานที่ได้มาจากการโค้ชนะครับ การสะท้อนผลงานเนี่ย มันหมายถึงการบอก หรือการหารือผลการทำงานของลูกน้องว่าอะไรดีไม่ดีนะฮะ มันมีผลกระทบมันมีสิ่งที่เป็นข้อกังวลอย่างไรควรจะต้อง ปรับปรุงแก้ไขอย่างไร รวมทั้งลูกน้องเนี่ยต้องการการสนับสนุนอย่างไรและจากใครบ้าง ผมเชื่อว่าท่านจำได้ ว่าไอ้การสะท้อนผลงานหรือการ feedback เนี่ยบางทีเราก็เรียกว่าการให้ข้อมูลป้อนกลับนะครับมันเป็นการสื่อสารสองทางเนาะ หรือการสื่อสารระหว่างกันระหว่าง ผู้ให้ feedback ก็คือหัวหน้าผู้จัดการ กับผู้รับ feedback ก็คือลูกน้อง ในเรื่องความคืบหน้า หรือในเรื่องผลของการปฏิบัติงานออกมา ในรอบเวลาที่กำหนดไว้เนี่ย หรือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยโดย feedback เนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายอยู่ คือต้องการให้พนักงานเนี่ยได้รู้ ว่าอะไรดีไม่ดีใช่หรือไม่ใช่นะครับ รวมทั้ง การให้ feedback ในเชิงบวกก็คือการให้คำชื่นชม ซึ่ง จะต้องการให้พนักงานเนี่ยพัฒนาผลงานให้ดีมากขึ้นในอนาคต หรือ อาจจะมีการปรับปรุงผลการปฏิบัติงานให้อยู่ในทางที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ feedback เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าที่สำคัญของคนที่เป็นหัวหน้างาน เดี๋ยวใน EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่า ประโยชน์ของการ feedback มันมีอะไรบ้าง เป็นการขยายความในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ จะคุยให้ฟังว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้ feedback ลูกน้องนะครับ เรื่องสุดท้าย ตัว R recognition เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นการชื่นชมผลงานเนาะ การชื่นชมผลงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่หัวหน้าเนี่ย จะต้องให้คำชื่นชม เวลาที่พนักงานทำงานได้ดีนะฮะ ให้พนักงานได้ตระหนักถึงผลงานที่เขาทำให้เขารู้ว่า งานที่เขาทำมันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน มันส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของหน่วยงานขององค์กรอย่างไร มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ช่วย สร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับพนักงานได้มากเลยนะ ในเรื่องของการชื่นชมเนี่ย ผมเคยคุยให้ฟัง ใน EP ก่อนๆหน้าว่า ลูกน้องต้องการคำชื่นชมจากคนที่เป็นหัวหน้านะ ผมว่าน้อยมากที่ลูกน้องจะรู้สึกว่า เอ้ย หัวหน้าอยู่เฉยๆต่างคนต่างอยู่ไปนะครับผมว่าถ้าเกิดความรู้สึกแบบนั้นบรรยากาศในการทำงานมันก็คงจะรู้สึกแย่เนาะ เหมือนกับเราแหละ ถ้าผู้บริหารระดับสูงเจ้านายเนี่ย มา ชื่นชมเราว่า เราทำงานได้ละเอียดละออดีมาก เราทำงานได้เรียบร้อย เราทำงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ทางฝ่ายบริหารต้องการเนี่ย ผมว่าเราก็คงหัวใจพองโต การชื่นชมผลงานมันมีวัตถุประสงค์แบบนี้ครับ ก็คือถ้าหัวใจพองโตแล้วมันยังไง มันก็เกิดความรู้สึก มีแรงจูงใจในการทำงานไง เกิดความรู้สึกมีการอยากทำงาน เกิดความรู้สึกมีการอยากทุ่มเท หรือใช้ความพยายามอะไรที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ ไอ้การชื่นชมผลงานเนี่ย มันไม่ได้ว่าจะต้องไปชื่นชมในเรื่องใหญ่ๆ เรื่องที่เป็น เรื่องสลักสำคัญ ทุกๆเรื่องนะครับ แต่มันหมายถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ลูกน้องทำอะไรออกมาแล้วได้ผลดีเนี่ย มันก็สามารถที่จะชื่นชมผลงานได้ เช่นเดียวกันนะครับ CFR เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ เรามักจะได้ยินเสมอ เวลาที่เราใช้ OKR หรือว่า Objective and Key Result นะครับ ผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราคุยมาคู่กันเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะใช้ CFR เฉพาะสำหรับการทำ OKR เท่านั้นครับ แต่ผมมองว่ามันเป็น แนวคิดที่สำคัญที่ คนที่เป็นหัวหน้างานผู้จัดการเนี่ยจะสามารถนำมาใช้ได้ เวลาที่ต้องการขับเคลื่อน ผลการปฏิบัติงานของพนักงานนั่นเองนะฮะ